คราวนี้ให้เราดูที่เอกสารครั้งที่ 4 ก่อนสำหรับคำว่านิติกรรมคืออะไรในภาษาอังกฤษ นิติกรรมภาษาอังกฤษใช้คำว่า Juristic Act นั่นเองนะคะ The Civil and Commercial Code Section 149 provides that คำว่า provides that คำนี้แปลว่า บัญญัติว่า Juristic acts are voluntary lawful acts the immediate purpose of which is to establish between persons juristic relations to create, modify, transfer, preserve or extinguish rights ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 149 บัญญัติว่านิติกรรม Juristic Acts นะคะ หมายความว่าการใด ๆ อันทำลงโดยชอบด้วยกฎหมาย และด้วยใจสมัคร มุ่งโดยตรงต่อการผูกนิติสัมพันธ์ขึ้นระหว่างบุคคล เพื่อจะก่อ เปลี่ยนแปลง โอน สงวน หรือระงับไว้ซึ่งสิทธิ เราจะได้คำศัพท์คำแรกคือคำว่า Juristic Acts แปลว่า นิติกรรม คำว่า juristic relations แปลว่า นิติสัมพันธ์ คำว่า ก่อ ภาษาอังกฤษใช้คำว่า to create คำว่าเปลี่ยนแปลง ภาษาอังกฤษใช้คำว่า to modify หรือคำว่า change คำว่าโอน ภาษาอังกฤษใช้คำว่า transfer คำว่าสงวน preserve และระงับ ภาษาอังกฤษใช้คำว่า extinguish ส่วนคำว่าสิทธิ ขีดเส้นใต้เลย เราเรียนมาถึงจุดนี้แล้วคำศัพท์เฉพาะทาง สิทธิภาษาอังกฤษใช้คำว่า rights สำหรับเนื้อหาในเรื่องของ Juristic Act เนี่ย มันก็มีการเขียนเอาไว้ในเอกสารนะคะ อาจารย์ก็จะพาแปลแล้วกันเนาะว่ามันแปลว่าอะไรกันบ้างเนาะอ่ะ The concept of Juristic Act is a fundamental part of the Thailand Civil and Commercial Code แนวคิดเกี่ยวกับนิติกรรมเป็นพื้นฐานส่วนหนึ่งของประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ของไทย คำไหนคะที่แปลว่าประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ของไทย ภาษาอังกฤษใช้คำว่า Thailand Civil and Commercial Code จำได้ไหมคะว่าคำว่านิติกรรมใช้คำว่าอะไร นิติกรรมใช้คำว่า Juristic Act และส่วนที่เรียกว่าเป็นส่วนที่เป็นพื้นฐานคำว่าหลักหรือพื้นฐานนะคะคำคุณศัพท์จะใช้คำว่า fundamental หรือบางทีอ่ะเขาก็ใช้คำนี้ลูก ใช้คำว่า basic ลูก ความหมายเดียวกันเลยนะคะ basic หรือว่า fundamental basic fundamental which govern private law in Thailand ซึ่งหมายความว่า ตัวของอะไรล่ะที่กำหนดหรือควบคุมกฎหมายเอกชนในประเทศไทยคำตอบก็คือแนวคิดเกี่ยวกับนิติกรรมนั่นแหละกำหนดเพื่อควบคุม หรือบัญญัติเกี่ยวกับกฎหมายเอกชนของประเทศไทยคำว่า private law คำนี้ค่ะ แปลว่ากฎหมายเอกชน เขียนลงไป เราได้คำศัพท์ใหม่คำว่า private นะคะ private law แปลว่ากฎหมายเอกชน Thus thus แปลว่าดังนั้นค่ะ Thus ดังนั้น a juristic act is a voluntary and lawful act แปลว่า นิติกรรมนั้นเป็นการกระทำที่เกิดขึ้นโดยสมัครใจค่ะ voluntary เป็น adjective ค่ะ แปลว่าโดยสมัครใจ lawful แปลว่าโดยชอบด้วยกฎหมายค่ะคำว่าโดยชอบด้วยกฎหมายหรือชอบด้วยกฎหมายหรือที่ชอบด้วยกฎหมายภาษาอังกฤษใช้คำว่า lawful การกระทำภาษาอังกฤษใช้คำว่า act ถูกขยายด้วยสองคำนี้คือ voluntary สมัครใจกับ lawful ที่ชอบด้วยกฎหมาย intended to create, modify, transfer, preserve or extinguish rights เขาบอกว่ามีความมุ่งหมายหรือมุ่งโดยตรงต่อการก่อ เปลี่ยนแปลง โอน สงวนหรือระงับไว้ซึ่งสิทธิ and และหน้าที่ระหว่าง between individuals บุคคล คำว่า individuals แปลว่าบุคคล It is a key concept in Thai civil law เป็นหลักหรือแนวความคิดหลักของกฎหมายแพ่งของไทย เมื่อกี้เจอคำว่า private law แปลว่ากฎหมายเอกชน คำที่สอง civil law แปลว่าอะไร กฎหมายแพ่งนะคะ อันนี้คือความหมายของเขาและ civil law ยังหมายถึงระบบกฎหมาย civil law ได้ด้วย ก็จะใช้ทับศัพท์เลยทุกคน อ่ะ ก็จะใช้ทับศัพท์เลยนะคะ ก็ใช้คำว่าระบบกฎหมาย civil law หรือระบบกฎหมายลายลักษณ์อักษร แต่ว่าในความหมายนี้ civil law ที่เราเห็นเนี่ย มันหมายถึงกฎหมายแพ่งนั่นเอง meaning that ซึ่งหมายความว่า ซึ่งหมายความว่าการกระทำนี้ เจอคำว่า the มันจะแปลว่านี้อ่ะ act แปลว่าการกระทำ การกระทำนี้ must be performed by a person with the legal capacity to do so จะต้องกระทำขึ้นหรือต้องปฏิบัติโดยคำว่า be perform แปลว่าถูกปฏิบัติ ถูกปฏิบัติ แต่เราจะไม่แปลคำว่าถูก ไม่แปล be เราก็จะแปลแค่ว่าปฏิบัติตามโดย a person บุคคล with the legal capacity to do so ซึ่งมีความสามารถในทางกฎหมายคำว่า legal capacity แปลว่าความสามารถในทางกฎหมายที่จะทำเช่นนั้น to do so แปลว่าที่จะทำเช่นนั้น And its purpose is to establish a legal relationship between parties, such as through a contract, will or property transfer เรามาดูนิดนึง วัตถุประสงค์ของมัน ข้อสอบ reading อ่ะ หรือข้อสอบการอ่านจับใจความอ่ะ มันจะชอบออกแบบนี้ค่ะ ขีดเส้นใต้คำว่า it แล้วถามว่า refer คำว่า it ตรงเนี้ย refers ว่าอะไร มันหมายความว่ายังไง ข้อสอบที่เราจะถูกถามในการอ่านจับใจความด้วย สมมติอาจารย์ขีดเส้นใต้คำว่า its purpose หมายถึงอะไร คำว่า its purpose is to establish คำว่า its คำนี้มันแทนคำไหนนะคะ มันก็ใช้คำว่า it เรื่อยมาใช่ปะ มีทั้ง it is a key concept ไปเรื่อยๆ ประโยคก่อนหน้าก็มีคำว่า it อีก ยังไม่เจออีกว่าคำไหน แต่ก่อนหน้าประโยคคำว่า it นี้มันมีอีกคำหนึ่งที่เป็นส่วนที่เป็นคำหลัก นั่นคือคำว่า a juristic act ดังนั้นถ้าถามว่าคำว่า its คำนี้มันแทนคำนามตัวไหน เราจะต้องย้อน คือเราจะต้องย้อนกลับอะทุกคน เราจะต้องแปลย้อนกลับ คือต้องหาคำตอบย้อนกลับไป ว่าคำนามที่ใกล้ที่สุดมันน่าจะเป็นคำไหน แต่เท่าที่เราเห็นเนี่ย it เนี่ย หรือ its เนี่ย ที่มันแสดงความเป็นเจ้าของว่าวัตถุประสงค์ของมันเนี่ย มันเป็นเอกพจน์แน่นอน เพราะว่า purpose มีวัตถุประสงค์อันเดียวตรงนี้นะคะ it ในที่นี้จะเป็นเอกพจน์แน่นอน เราจะต้องเอามาเทียบว่าเราจะเอาคำนามตัวไหนมาแทนที่คำว่า its ในความหมายที่ใกล้ที่สุด ในส่วนนี้ข้อสอบก็จะให้เป็น choice มาว่ามันน่าจะเป็น legal capacity ไหม มันน่าจะเป็น Thai civil law ไหม หรือมันน่าจะเป็น juristic act ไหม คำตอบในข้อนี้เนี่ยมันจะยากนิดนึง เพราะมันต้องย้อนกลับไปไกลพอสมควรนะคะ เพราะว่าในประโยคหน้าของมันเนี่ยมันเอามาแทนไม่ได้เลย พอเอาคำว่าความสามารถในทางกฎหมายมาแทน it เนี่ยมันไม่ได้ความอะค่ะ และประโยคถัดไปเนี่ยเอา civil law เนี่ยเอามาแทนก็ไม่ได้ความ เพราะว่าเขาต้องการที่จะ establish a legal relationship ซึ่งต้องการที่จะก่อตั้งหรือก่อให้เกิดความเคลื่อนไหวของแห่งสิทธิ์ หรือก่อให้เกิดนิติสัมพันธ์ ระหว่างคู่สัญญา คำว่า parties คำนี้ไม่ได้แปลว่างานเลี้ยงสังสรรค์นะทุกคน มันแปลว่าคู่สัญญา หรือคู่ความ แต่ในส่วนนี้มันก็จะแปลว่าคู่กรณีได้ด้วยคำว่า parties 1 แปลว่าคู่กรณี แปลว่าคู่สัญญา หรืออาจจะแปลว่าคู่ความได้ด้วยถ้าอยู่ในวิธีพิจารณาความ คู่ความ เห็นไหมคะ เนี่ย ก็จะเป็นคำที่เจอในคำว่า parties คำนี้ค่ะ นี่ เราเจอบ่อยมากเลยในภาษาอังกฤษกฎหมายรวมไปถึงเรื่องทั้งกฎหมายแพ่ง กฎหมายปกครองอะ่ะ แต่เวลาอยู่ในความหมายของเขาอ่ะก็จะใช้ความหมายต่างกัน ถ้าอยู่ในนิติกรรมอ่ะ มันไม่สามารถแปลว่าคู่สัญญาได้ทุกกรณี เพราะว่านิติกรรมอาจจะมีนิติกรรมฝ่ายเดียวก็ได้ ฉะนั้นเวลาแปลคำว่า parties ที่อยู่ในนิติกรรมสัญญามักจะแปลด้วยคำว่าคู่กรณีมากกว่าค่ะทุกคน อันนี้คือส่วนที่สำคัญ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ parties ไปอยู่ใน contract หรือว่าอยู่ในกฎหมายลักษณะสัญญา parties จะแปลว่าคู่สัญญา แล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่ตัวของ parties เนี่ยไปอยู่ในวิธีพิจารณาความ มันจะแปลว่าคู่ความอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะต้องสังเกตบริบทบ่อยๆ ดังนั้นเนี่ยพอเราเอามาแทนมันใช้ไม่ได้ ข้อนี้จะยากนิดนึงคำว่า its ในที่นี้มันแทนคำว่า juristic act นั่นเอง แปลว่านิติกรรม หรือวัตถุประสงค์ของนิติกรรมเวลาแปลเนี่ย its purpose แปลว่าวัตถุประสงค์ของนิติกรรมมีขึ้นเพื่อที่จะก่อตั้งนิติสัมพันธ์ทางกฎหมาย นิติสัมพันธ์หรือว่าความสัมพันธ์ในทางกฎหมาย ระหว่างคู่กรณี เช่น ผ่านคำว่า through แปลว่าผ่าน contract สัญญา will พินัยกรรม property transfer การโอนทรัพย์สิน เนี่ยคือส่วนที่อยู่ในความหมายของคำว่า การมองภาพรวม overview แปลว่าการทบทวนหรือภาพรวมของวิชานิติกรรมสัญญานั่นเอง หน้านี้ดอกจันไว้ด้วยนะ อาจจะออกเป็นข้อสอบ reading ก็ได้นะ ให้ดอกจันไว้นิดนึง เพราะอาจจะเจอในข้อสอบ reading ของเรานะคะ ดอกจันตามเนี่ยค่ะ มันเขียนแล้วมันไม่เหมือนเดิมอะค่ะ ปกติ คือ Good Note เนี่ย เวลาเขียนเนี่ย มันจะเป็นแอปที่เขียนได้ลื่นมาก พอเจออันใหม่เนี่ยอาจารย์ไม่รู้ว่าเขาตั้งค่ายังไง รบกวน inbox มาบอกหน่อยนะคะ อ่ะ เนี่ยประมาณนี้ ต่อไปค่ะ ก็จะเป็นบทสรุปของ section 149 มาถึงจุดนี้รู้จักแล้วใช่ไหมว่า section แปลว่า มาตรา เห็นไหมคะ เนี่ยคือส่วนที่เราจะต้องทราบเนาะว่ามาตรา 149 เนี่ย มันจัดประเภทหรือแบ่งองค์ประกอบได้อย่างไรบ้างคำว่า as follows เนี่ยแปลว่าได้แก่ค่ะ as follows แปลว่าได้แก่นะอ่ะ คราวนี้มันจะแบ่งประเภทได้ยังไงบ้างอ่ะก็ลองไปทบทวนนะ expression of intention of a person การแสดงออกซึ่งเจตนาของบุคคล นี่คือข้อแรก to voluntary intention or purpose B voluntary intention or purpose เป็นการกระทำที่เกิดขึ้นโดยสมัครใจนะคะ มีวัตถุประสงค์หรือเจตนาที่เกิดขึ้นโดยสมัครใจ Have legal abiding in the relation between person and person มีการก่อให้เกิดความผูกพันในทางกฎหมายระหว่างบุคคล abiding แปลว่าก่อให้เกิดความผูกพัน legal abiding แปลว่าก่อให้เกิดความผูกพันในทางกฎหมาย in relation ในความสัมพันธ์ระหว่าง person บุคคลและบุคคล องค์ประกอบข้อที่ 4 be lawful acts และเป็นการกระทำที่ชอบด้วยกฎหมาย จะแปล acts ก่อน การกระทำแล้วจึงไปแปล lawful ที่ชอบด้วยกฎหมาย and และ establish a movement of persons' rights และประการสุดท้ายก่อให้เกิดความเคลื่อนไหวของสิทธิของบุคคล คำว่า movement แปลว่าความเคลื่อนไหว of แปลว่าแห่งหรือของ แห่งก็ได้ เราจะแปลคำว่าแห่งก็ได้ หรือจะแปลว่าของก็ได้ ถ้าเอาชัวร์ก็ของแบบนี้ค่ะ เพราะว่ามันจะเวลาเจอคำว่า of เนี่ย มันมักจะแปลให้เห็นถึงการแสดงความเป็นเจ้าของ person's rights แปลว่าสิทธิของบุคคล เพราะว่าคำว่า person เราเรียนไปแล้วเนาะ แปลว่าบุคคลนั่นเอง อาจารย์อยากสอนคำนี้ค่ะ คำว่า legal capacity ค่ะ คำว่าความสามารถตามกฎหมายคืออะไร ความสามารถตามกฎหมายคืออะไร The person performing the act must have the legal capacity to do so. บุคคลซึ่งทำนิติกรรมต้องมีความสามารถตามกฎหมาย ในการที่จะกระทำนิติกรรมได้ คำว่าความสามารถในทางกฎหมายใช้คำว่า capacity ส่วนคนที่ไม่มีความสามารถทางกฎหมาย เขาจะเรียกว่าผู้ไร้ความสามารถ incapacity of persons อะไรบ้างที่ทำให้คนไม่มีความสามารถ คำแรกเลยคือคำว่าผู้เยาว์ ผู้เยาว์ภาษาอังกฤษใช้คำว่า minor คำนี้จะเจอทั้งกฎหมายแพ่งแล้วก็กฎหมายอาญา แต่ว่าถ้าไปเจอในวิเด็ก มันจะไม่ได้ใช้คำว่าผู้เยาว์อย่างเดียวอะทุกคน มันจะมีอีกคำหนึ่ง แต่มันจะไม่ได้ใช้ในกฎหมายแพ่ง คำนั้นคือคำนี้ลูก คำว่า juvenile juvenile อันนี้ตัว V นะลูก J U V E N I L E juvenile juvenile แปลว่าเยาวชนลูก นี่เป็นคำนามนะลูก แต่เราจะเจอมันเฉพาะในกฎหมายกลุ่ม ทางอาญานะคะ เราจะไม่เจอในกลุ่มแพ่งคำว่า juvenile เยาวชน เพราะว่าจะมีการกำหนดอายุของผู้กระทำความผิดใช่ปะ เวลาพิจารณาคดีก็ต้องมีกฎหมายพิเศษ เขาจะเรียกว่าวิเด็กอะลูกนะคะ นี่ก็เป็นตัวอย่างนะคะ นอกจากดูเรื่องของ age คือเรื่องของอายุแล้วอะทุกคน ก็ยังดูเรื่องของจิตใจด้วย ถ้าเป็นกรณีของการดูเรื่องจิตใจอะก็จะเป็นเรื่องของ 1. คนเสมือนไร้ความสามารถลูก คนเสมือนไร้ความสามารถภาษาอังกฤษจะเรียกว่า quasi incapable person quasi incapable person หรือ quasi incompetent quasi incompetent แปลว่าคนเสมือนไร้ความสามารถ ซึ่งศาลต้องสั่งเท่านั้นนะ อยู่ๆจะเป็นคนเสมือนไม่ได้ ต้องศาลสั่งลูก ต้องมีคนร้องขอ คำต่อมาคนไร้ความสามารถ ภาษาอังกฤษใช้คำว่า adjudged incompetent adjudged incompetent แปลว่าคนไร้ความสามารถ อันนี้ก็ต้องมีคนร้องขอ ผู้มีส่วนได้เสียร้องขอ จึงจะถูกศาลสั่งให้เป็นคนไร้ความสามารถได้เช่นเดียวกัน และคำสุดท้ายลูกคนวิกลจริต อันนี้ศาลไม่ต้องสั่ง ถ้าเป็นภาษาบ้านๆเราคือคนบ้า หรือว่าผีบ้าลูก ผีบ้า ในภาษากฎหมายก็มีเด้อ เขาใช้คำว่าคนวิกลจริต ไม่ต้องมีศาลสั่ง ภาษาอังกฤษใช้คำว่า person of unsound mind person of unsound mind แบบนี้เป็นต้น เรื่องต่อไป formality formality แปลว่าแบบค่ะ เรื่องของแบบ ถ้าไม่ทำตามแบบตกเป็นโมฆะ คุ้นๆไหมคะ เรามาดูอันแรก If the law requires a specific form for the act ถ้าตัวบทกฎหมายเนี่ยกำหนดให้มีหรือจำเป็นต้องมีแบบที่เฉพาะเจาะจง specific form for the act สำหรับการกระทำ เช่น in writing คำว่า in writing แปลว่าทำเป็นหนังสือ นี่คำนี้เลยลูก in writing คำนี้เลยลูก แปลว่าทำเป็นหนังสือ It must be followed unless such act may be void ต้องปฏิบัติตาม it must be follow ต้อง must be follow ปฏิบัติตาม ปกติมันจะแปลว่าถูกปฏิบัติตาม แต่เขาละคำว่าถูกออกไป เวลาแปลเป็นภาษาไทยมันไม่เพราะ เขาก็เหลือแค่ต้องปฏิบัติตาม มิเช่นนั้นการกระทำนั้นย่อมตกเป็นโมฆะคำว่ามิเช่นนั้น unless มิเช่นนั้น such act may be void การกระทำนั้นย่อมตกเป็นโมฆะคำว่า void แปลว่าโมฆะ void v o I d void แปลว่าเป็นโมฆะนั่นเอง แบบเช่นทำเป็นหนังสือ in writing ทำเป็นหนังสือ เราสามารถใช้คำว่า must หรือว่าใช้คำว่า shall ก็ได้นะทุกคน ที่แปลว่าต้องอะลูกในภาษาอังกฤษกฎหมายเราเนี่ยมีคำว่า shall หรือ must แปลว่าต้องนั่นเอง ต่อไปค่ะ แบบที่สมบูรณ์ตามกฎหมายลักษณะนิติกรรมอะว่ามีอะไรบ้าง บางทีคำว่าแบบเนี่ยมันอาจจะไม่ทำให้ตกเป็นโมฆะเสมอไป แต่มันทำให้การทำนิติกรรมนั้นสมบูรณ์ เช่น การให้สมบูรณ์ด้วยการส่งมอบ ทราบไหมว่านิติกรรมให้อะภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่าอะไร เขาใช้คำว่า gift ให้โดยเสน่หาเรียกว่า gift อันนี้แปลว่าให้ลูกสัญญาให้เนี่ยใช้คำนี้เลย gift ที่แปลว่าของขวัญ gift แปลว่าให้โดยเสน่หา เห็นไหมลูก เนี่ยคำนี้ เห็นไหมลูก อ่ะ อันนี้แปลว่าให้โดยเสน่หา ในการส่งมอบเนี่ยก็จะเป็นแบบที่สมบูรณ์ของการให้เช่นเดียวกัน แต่การให้มันเป็นนิติกรรมใช่ปะ และส่งมอบภาษาอังกฤษใช้คำว่าอะไร ส่งมอบภาษาอังกฤษใช้คำว่า transfer หรือ submit ต้องมีการ transfer หรือ submit ก็ถ้าเป็นคำนามอ่ะ มันก็จะใช้คำว่า transference หรือว่า transfer คำนี้ใช้คำเดิมได้หรือว่า submission แบบนี้เป็นต้นนะคะ ต่อไปค่ะ เมื่อกี้เจอไปแล้วทำเป็นหนังสือ ทำเป็นหนังสือภาษาอังกฤษใช้คำว่า be in written form อันนี้มีคำกริยาเข้ามาช่วยให้เราใช้งานมันได้ง่ายขึ้นนะ be in written form be เป็น verb อะนะคะ be in written form แปลว่าทำเป็นหนังสือ ส่วนจดทะเบียนต่อพนักงานเจ้าหน้าที่ คุ้นๆไหมต้องจดทะเบียนต่อพนักงานเจ้าหน้าที่ ถ้ายกตัวอย่างต้องทำเป็นหนังสือนิสิตนึกถึงนิติกรรมตัวไหนที่เป็นนิติกรรมสองฝ่ายที่ต้องทำเป็นหนังสือมิฉะนั้นตกเป็นโมฆะ อาจารย์นึกถึงสัญญาเช่าซื้อสัญญาเช่าซื้อ อาจารย์เช่าซื้อภาษาอังกฤษใช้คำว่าอะไรคะ เช่าซื้อใช้คำนี้ลูก hire dash แบบนี้ลูก purchase hire purchase แปลว่าเช่าซื้อลูก hire purchase hire แปลว่าจ้างโดยปกติหรือแปลว่าเช่าก็ได้ ส่วน purchase แปลว่าซื้อ สัญญาเช่าซื้อกฎหมายกำหนดแบบไว้ว่าต้องทำเป็นหนังสือใช่ไหมลูก คำว่าทำเป็นหนังสือคือ in written form หรือ be in written form ลูก และถ้าไม่ทำอ่ะผลมันเป็นยังไงเช่าซื้ออะลูก เราสามารถลอกประโยคนี้มาได้เลยว่า such act may be void แต่ถ้ากฎหมายมันกำหนดไปแล้วอะลูกว่าให้ตกเป็นโมฆะเนี่ย มันจะไม่ได้ใช้คำว่า may ที่ให้เลือกแล้วนะลูก มันจะใช้คำว่า must be void ตัวอย่างในที่นี้ก็คือ hire purchase contract shall be void unless it is made in written form แปลว่าสัญญาเช่าซื้อย่อมตกเป็นโมฆะเว้นแต่ได้ทำเป็นหนังสือ ได้แล้วก็แคปไว้นะคะ แล้วเดี๋ยวเรากลับไปทวนตรงนี้นะ เพราะว่าอาจจะออกข้อสอบแปลก็ได้ Hire purchase contract shall be void unless it is made in written form สัญญาเช่าซื้อย่อมตกเป็นโมฆะเว้นแต่ได้ทำเป็นหนังสือ ต่อไปค่ะคำต่อไปลูกคำว่าจดทะเบียนต่อพนักงานเจ้าหน้าที่ ภาษาอังกฤษนะคะ ใช้คำนี้ลูก ใช้คำว่า register with state official คำว่า official คำนี้ไม่ได้เป็น adjective นะลูกนะ เป็นคำนามลูก แปลว่าเจ้าหน้าที่ มีความหมายเท่ากับคำว่า officer official ก็คือ officer นั่นแหละ อะไรที่ต้องจดทะเบียนคะ เช่น mortgage จำนองลูก สัญญาจำนองคำว่าจำนอง ภาษาอังกฤษใช้คำว่า เขาไม่ออกตัว t อะลูก ตัว t อะมัน silence ลูก มันจะออกเป็น mortgage mortgage แปลว่าจำนองลูก register with state official และสุดท้ายลูก be in written form and register with state official มีข้อ 2 ลูกบวกข้อ 3 ลูก ก็คือทำเป็นหนังสือและจดทะเบียนต่อพนักงานเจ้าหน้าที่ be in written form ทำเป็นหนังสือ and และ register with state official คือจดทะเบียนต่อพนักงานเจ้าหน้าที่นึกถึงสัญญาอะไรคะ สัญญาซื้อขายอสังหาริมทรัพย์ ตัวอย่างของสัญญาที่จะต้องทำเป็นหนังสือ และจดทะเบียนต่อพนักงานเจ้าหน้าที่อะลูก ยกตัวอย่างคำว่าสัญญาซื้อขายอสังหาริมทรัพย์ ตัวบทจะใช้คำนี้ลูก sales of immovable property ใช้อีกอย่างหนึ่งก็คือ sale of immovable property sale contract for immovable property or sale of immovable property แปลว่าสัญญาซื้อขายอสังหาริมทรัพย์กำหนดให้ต้องมี valid forms หรือว่าแบบที่สมบูรณ์คือ be in written form and register with state official คำว่าอสังหาริมทรัพย์เนี่ยค่ะ ภาษาอังกฤษใช้คำว่า immovable property อสังหา แล้วถ้าเป็นสังหาล่ะคำว่า movable property แปลว่าสังหาริมทรัพย์ ตัวอย่างของนิติกรรมสัญญา 1. Contract คำว่านิติกรรม 1. Contract สัญญา Gifts การให้โดยเสน่หา Wills พินัยกรรม Marriage การสมรส Transferring ownership การโอนกรรมสิทธิ์ ส่วนผลของพินัยกรรม Consequences of a flawed Juristic Act ก็คือผลของนิติกรรมนะคะ ถ้าเป็นนิติกรรมเขาเรียกว่า flawed ก็คือมันไม่สมบูรณ์นะคะ นิติกรรมที่ไม่สมบูรณ์มีผลยังไงบ้าง 1. ตกเป็นโมฆะ void acts การกระทำตกเป็นโมฆะคืออะไร If an act is impossible, illegal or against public order ถ้าการกระทำนั้นเป็นไปไม่ได้หรือไม่สามารถปฏิบัติได้ ไม่ชอบด้วยกฎหมาย หรือว่าขัดต่อความสงบเรียบร้อย คำว่า public order แปลว่าความสงบเรียบร้อยของประชาชนค่ะ It is considered void from the beginning มันถูกพิจารณาว่าตกเป็นโมฆะตั้งแต่เริ่มแรก นี่คือความหมายของคำว่า void หรือว่าโมฆะกรรม คำที่สองค่ะ คำว่าโมฆียกรรมนะคะ คือ voidable act การกระทำตกเป็นโมฆียะ การกระทำตกเป็นโมฆียะจะมีบางการกระทำนะคะ คือ certain acts can be made void การกระทำบางการกระทำสามารถตกเป็นโมฆะได้ but แต่ว่าทำไมคะ only if challenged and proven to have been done under duress, fraud or without proper capacity การกระทำต่อไปนี้มันสามารถถูกบอกล้างให้เป็นโมฆะได้ โมฆียกรรมคือการกระทำที่สามารถถูกบอกล้างให้เป็นโมฆะได้ แสดงว่าสามารถรับรองหรือให้สัตยาบันให้สมบูรณ์ได้เช่นเดียวกันค่ะ การกระทำอะไรบ้างที่ให้สัตยาบันก็จะสมบูรณ์ แต่ถ้าบอกล้างเนี่ย challenge and proven ถ้าเป็นการกระทำที่มีการพิสูจน์หรือว่าต้องการที่จะบอกล้างเนี่ย ให้มันตกเป็นโมฆะมีอะไรบ้าง กรณีโมฆียกรรมเช่น duress การข่มขู่ fraud การฉ้อฉล หรือว่า without proper capacity คือไม่มีความสามารถหรือปราศจากความสามารถในทางกฎหมาย การกระทำที่เกิดจากการข่มขู่ การฉ้อฉล หรือที่เรียกว่าการหลอกลวงให้หลงเชื่อนะคะนิสิตและไม่มีความสามารถกฎหมายกำหนดให้ตกเป็นโมฆียะ คือสามารถบอกล้างให้เป็นโมฆะได้ หากการกระทำนั้นเป็นการข่มขู่ ฉ้อฉล และไม่มีความสามารถ แต่ก็สามารถที่จะ ratify คือการ recognize หรือว่าการรับรองผลให้สมบูรณ์ตลอดไปก็ได้